พี่น้องมาเบิ่งปลาครับเนาะดักปลาไว้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งนะแต่ว่าบ่ทันได้แจ้งนะครับเนาะ ยังบ่ทันได้แจ้งนะครับเด้อ ยังบ่ทันได้สว่างดีนะครับ พี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกปลาคอนะครับ เห็นนะครับ ตั้งกล้องเลยพี่น้องเบิ่งกันได้อปลานะครับนะ เอาปลากันเด้อครับเด้อ เพื่อนๆเอาปลากันนะครับ เอาปลากันนะพี่น้อง เอาปลากันพี่น้องเอ้ย เห็นเลยครับเนาะ ปลามันบืนนะครับ ปลาดุกนี่โตงามๆเลยพี่น้อง ที่ได้เปลี่ยนดางใหม่พี่น้องเพราะว่า ดางมันพลอยแหละ ดางมันกรอบนะครับ ปลดยากอะพี่น้อง ปลาดุกครับ นะครับ น้องเอ้ยปลา ปลารถกับสีห้องที่กันอยู่ดอกเนาะพี่น้อง อืม ต้องใส่สลิงจับนะครับ ปลานะครับเนาะ ถือด่างนะครับมันนี่ เอ่อมาแต่ก็มาคาด่างมาติดตาข่ายนั่นแหละ แต่กว่าฝนสิจับเอามาดักได้แต่มันออกแต่กลางคืนแต่ฝนคืนฝนตกหมดเนาะ ออกไปแต่กลางคืนแล้วพี่น้อง ปลาออกไปหลายนะครับปลาออกไปหลายสิบโลนะพี่น้อง อันนี้มันเหลือแต่ปลาหน่อยไหมครับ ปลาช่อนนะครับปลาเข็งเนี่ยขึ้น แต่ฝนตกกลางคืนไปเบิดเนี่ยนะครับตัวใหญ่ๆ ตัวบืนเก่งๆนะครับ ยุงกะกัด ยุงหลายครับหน้านี้ยุง จากนาทีแล้วเนาะ อ่านาทีกว่าแล้วนะครับ